สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานของเลนส์โปรเกรสซีฟนะคะ เลนส์โปรเกรสซีฟต้องคมชัดในทุกระยะเนาะะระยะไกลก่อนนะคะ ระยะไกลให้อ่านตัวหนังสือค่ะ ตัวเลขตัวนี้บรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองนะคะ พออ่านได้แล้วหน้าตรงนะคะ เหลือบให้สุดตาอ่านบรรทัดแรกกับบรรทัดที่สองเหมือนเดิมค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาเราเหลือบสุดตาปุ๊บ ภาพด้านข้างมันจะมีเบลอๆนิดหนึ่งอ่ะ ลองหันหน้าช่วยดูนะคะ ถ้าหน้าตรงกับวัตถุแล้ว ภาพมันจะคมชัดขึ้น อ่าจะสังเกตได้ว่าเวลาหน้าตรงกับวัตถุปุ๊บ ภาพจะคมชัดขึ้นนะคะ โอเค อีกด้านหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ อ่าหน้าตรงนะคะ เหลือบตาสุดตาเลยค่ะ อ่านแถวแรกกับแถวที่สองนะคะ อ่าถ้ารู้สึกว่าเบอร์เบอร์ปุ๊บ ลองหันหน้าช่วยนิดหนึ่ง โอเค แบบนี้โฟกัสตรงกับวัตถุภาพจะคมขึ้น อันนี้คือระยะไกลนะคะ อ่าเรามาดูในระยะกลางกันบ้างค่ะ ระยะกลางจะเป็นแถวนี้ โอเค อ่านทั้งแถวเลยค่ะ ระยะกลางก็ประมาณระยะดูทีวีนะคะ อ่าระยะใกล้ค่ะ อ่านตัวนี้ค่ะทั้งแถวเลย ขยับแว่นเข้าออกหรือว่าขยับมือเข้าออกได้นะคะ อ่าเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีโฟกัสที่วัตถุคมชัดขึ้น โอเค เลนส์โปรเกรสซีฟต้องคมชัดในทุกระยะแบบนี้ค่ะ